สบายดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้แม่พันธุ์พาเข้าครัวอีกแล้ว แม่พันธุ์สิพามาทำผัดพริกเผาทะเล ทะเลของแม่พันธุ์มีแต่กุ้งปลาหมึก ไปไปทำกันเลย ก่อนอื่นเตรียมใบบัวละพาไว้เลย น้ำมันหอยที่เราจะต้องปรุง แป้งนัวหรือชูรส ตามด้วยน้ำตาล ตามด้วยพริกเผา ตามด้วยหอมใหญ่แครอทและหมากถั่ว อันนี้แม่นพันใส่เพื่อแต่งสีสัน ตามด้วยหมากเผ็ดบดหรือตำ แม่พันบดไว้แล้วเรียบร้อย ใส่กับกระเทียมนำ เอาน้ำมันใส่หม้อหนึ่งทัพพีน้อย เอาหมากเผ็ดลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็คั่วให้หอมแล้ว เอากุ้งปลาหมึกลงไป ไปผัดให้กุ้งปลาหมึกเริ่มสุกก่อน หลังจากนั้นจึงเตรียมหอมใหญ่แครอทและหมักถั่วลงไป เพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงามเลยทุกคน ถ้าผู้ใดเอาไปทำกินเองก็บ่ใส่ก็ได้ อันนี้แม่นพันทำขาย เพิ่มสีสันให้สวยงาม ตามด้วยน้ำซุปลงไป น้ำซุปลงไปหนึ่งจองน้อยก่อน ถ้าแห้งก็สามารถที่จะเติมได้หลังจากนั้นก็ปะให้เครื่องทุกอย่างสุกและเตรียมใบบัวละพามาไว้เลย ใบบัวละพาแม่นพันเด็ดไว้แล้วเรียบร้อย ล้างเรียบร้อย เอาลงไปเลยหนึ่งยุบมือ หลังจากนั้นก็คนคนคน และแม่นพันก็เตรียมปรุงได้แล้ว เอาเครื่องปรุงมาไว้เลย แม่นพันปรุงด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนชาแป้งนัวหรือชูรสหนึ่งช้อนชา แม่นพันรู้สึกว่าน้ำแห้ง เติมน้ำซุปลงไปเล็กน้อย หลังจากนั้นจึงเอาน้ำมันหอยลงไปหนึ่งทัพพีน้อย หรือว่าหนึ่งจองน้อย หลังจากนั้นก็คนคนให้เครื่องทุกอย่างละลายเข้ากันดี แล้วปะให้น้ำงวดเล็กน้อยก็ปิดไฟ เพียงเท่านี้แม่นพันก็ได้ผัดพริกเผาทะเลแซ่บๆแล้ว ขายเป็นอาหารจานเดียว